สวัสดีครับ ภูมิจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอนะครับ และ TikTok ภูมิคา ซี เอส วันนี้เรื่องงามยามดี เรามา Update สต็อกกันดีกว่านะครับผม คันนี้คันแรกเลย Avanza นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะครับ คันนี้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านจะได้ชมจากในช่วงของ Full Story Option Plus แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Avanza เกรด E หรือเกรดรองนะครับผม เกียร์ธรรมดาที่ผมรับประกันว่าเครื่องจบ เพราะว่าถ้าใครได้ชมในช่วงของ Full Story Option Plus เนี่ย คันนี้ผมอ่ะรื้อเครื่องออกมา overhaul ให้เลยนะครับ เพราะว่าให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัวนะครับ คันนี้สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในเบาะหนังเครื่องจบเกียร์จบนะครับผม คันนี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ด้วยล่าสุดนะครับ เลขไมล์แค่แสนห้าหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ในราคาเงินสด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ผ่อน หก ปีอยู่เดือนละ สามพัน กว่าบาทนะเหมาะสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นมีครอบครัวนะครับ เพราะว่ารถเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งราคาประหยัดจัดไฟแนนซ์ได้ ซึ่งหาได้ยากในท้องตลาดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยรถ เจ็ด ที่นั่งราคาสักไม่เกิน สองแสน เนี่ยจะไปได้รถปีเก่าซะเยอะนะครับ แต่คันนี้ได้ปี สิบสอง เลยนะครับ บอกกันเลยว่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถสักคันหนึ่งไว้ใช้นะครับผม ต่อมา Corolla Altis หนึ่งจุดหก อี นะครับ หรือเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ รถที่ได้ขึ้นชื่อว่าประหยัดทนที่สุดนะครับ ภายในกว้างนะครับ คันนี้บอกก่อนว่าผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณสัก ห้าพัน กว่าบาทนะครับ คุณก็จะได้ครอบครองรถยนต์ขนาดกลางนะถ้าเทียบกับในประเทศไทยนะ โอเค คันนี้ออปชั่นคร่าวๆก็จะเป็นเบาะหนัง เกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ รุ่นรถเป็นรุ่นเกรด E นะครับ หรือเป็นรุ่นรุ่นกลาง รุ่นกลางนะครับ ผมเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้รถในชีวิตประจำวันนะครับ ทนดูแลรักษาง่ายอะไหล่ถูกนะครับผม แล้วก็คันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการออกรถด้วยนะครับ ก็คือถ้าคุณจัดได้เต็มนะครับ ราคาจำหน่ายของรถคันนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนยาวสุดอยู่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผม คุณจะได้รถซีดานขนาดกลางที่ขึ้นชื่อว่าทนประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคาอะไหล่ถูกและ service ที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับผม และสำหรับใครที่อยากได้ Eco Car ปีใหม่ๆละกันนะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เกรด E นะครับ ก็คือเรียกได้ว่าแทบจะเป็น gen เกือบจะล่าสุดนะ เลขไมล์คันนี้อยู่แค่ สามหมื่นเก้าพัน โลนะครับผ่อนยาวสุดอยู่ประมาณสัก หก เอ็กซ์ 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 นะครับ บวกลบยังไงสวิงขึ้นสวิงลงยังไงเนี่ย อยู่ที่ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะครับ ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างลูกค้ากับทางไฟแนนซ์ คันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ใหม่ขนาดนี้นะครับ เลขไมล์น้อยขนาดนี้ใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะครับ เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน โลอะครับ ตัวรถนะครับเป็นรุ่นเกรดน่าจะเป็นรุ่นเกรด J นะครับรุ่นเกรด J อ่าแต่ว่ามาตรฐานความปลอดภัยของรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเรียกได้ว่าต่อให้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับออปชันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มแล้วก็ครบที่สุดแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้ Eco Car นะครับคันนี้ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ผ่อนเบาๆ สบายๆและและที่สำคัญคือจัดเต็มฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย และ สอง คันสุดท้ายนะครับในช่วงของรถเก๋งของเราเนี่ย คันนี้ขายแล้วนะครับ City พัน Turbo คันนี้ขายแล้วนะครับผมก็จะขออนุญาตแนะนำเป็น Vios นะครับสีเทาดำนะครับซึ่งสีนี้บอกเลยว่าหายากนะครับราคาจำหน่ายของรถคันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเนี่ย ถ้าเอายาวสุดเนี่ยอยู่ประมาณสักเลขสี่แล้วกัน สี่ เอ็กซ์ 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 นะครับบอกเลยสีนี้นะครับไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดนะครับไม่ว่าคุณจะขับใช้งานในชีวิตประจำวันหรือนำไปแต่งซิ่งนะครับผมบอกเลยว่า สวยสีเทาอ่ะเป็นสีที่สวยแต่งขึ้นนะครับผมคันนี้ความพิเศษคือภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับทำเบาะหนังให้ใหม่ทั้งหมดเดินดำด้ายแดงนะครับผมอ่ะไม่เป็นไร แบตน่าจะหมดนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูภายในคร่าวๆก่อนได้เลยนะครับนี่นะครับเป็นเบาะหนังเดินดำด้ายแดงรับประกันนะครับผ่านมือผมทุกคันผ่านตาผมทุกคันเนี่ยภายในสวยงามสะอาดตาแน่นอนนะครับเลขไมล์อยู่แค่ประมาณสักแสนกิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และในส่วนของอัปเดตสต็อกรถกระบะของเรานะครับบอกเลยของดีแน่นอนนะครับคันแรกเลยนะครับตอนเดียวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะดูภายนอกก็อาจจะรู้สึกเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดผมบอกว่านี่คือ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะครับในโมเดลของกระบะตอนเดียวซึ่งไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะครับอ่าส่วนใหญ่เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยจะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่าอาจจะเหลือแต่โครงนะครับอ่าตามสไตล์ของผมนะครับก็คือรถทุกคันรื้อมาทำความสะอาดทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นรถบางคันนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงของ Full Story Option Plus เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของผมว่ามันคุ้มดีซึ่งผมว่ามันคุ้มดีเนี่ยมาตรฐานเราทำมาตรฐานเดียวกันนะครับคือรื้อมาทำความสะอาดเหมือนกันใหม่ทั้งหมดเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบโชว์ในครบทุกขั้นตอนให้นะครับเพราะว่ารถปีใหม่ๆเนี่ยเราจะมีทีมงานนะครับทำให้แล้วนะครับตอนหลังคือเป็นบางคันเท่านั้นเองที่ผมจะทำเป็นในช่วงของ Full Story เนี่ยเราก็จะรื้อมาทำความสะอาดให้ครบทุกจุดนะครับมีทีมงานรื้อเช็ดทุกจุดนะครับเช็ดกันละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวบอกราคาก่อนทำเสร็จนะครับราคาก่อนทำเสร็จอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับออกรถฟรีทุกค่าใช้จ่ายและที่สำคัญคือผ่อนถ้าผ่อนยาวสุด อยู่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทอ่าสำหรับ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์คันนี้ ห้าหมื่นหกพัน โลครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่มากๆนะครับผมการันตีว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมคันต่อมานะครับคันนี้คือ D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาขาย สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อนถ้าผ่อนยาวสุดเนี่ยอยู่ประมาณสัก เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ราคานี้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเบิกใหม่ให้ด้วยเลือกทรงมาเลยนะครับผมสีขาวบอกเลยว่าแต่งยังไงก็ขึ้นนะครับ ภายใน อ่ะ คันนี้กำลังขัดสีอยู่เลยนะครับ ใกล้จะเสร็จละใกล้จะเสร็จละใกล้จะพร้อมจำหน่ายละ ภายในเป็น two-tone นะครับ แล้วก็เลขไมล์รถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับผม รับประกันว่าใช้กันได้อีกยาวๆ ถ้าเทียบกับปีรถเนี่ยรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ประมาณนี้ถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ และที่สำคัญคือคันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการออกรถนะครับ เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับ จัดทรงให้ด้วยนะครับ เลือกทรงมาเลย เอาทรงที่ชอบเลยนะครับสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด D-Max Cab โฟร์ คันนี้ สายซิ่งเขารู้กันดีว่าโฉมนี้แต่งสวยขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงวัยรุ่นหรือทรงสืบได้หมดเลย และสำหรับใครที่ชื่นชอบรถสไตล์เดิมๆนะครับ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หรือ Blue Power ความพิเศษของคันนี้นะครับ คือเป็นรุ่น แซด พี นะครับ ก็คือ เกือบจะท็อปแล้วแหละ เป็นเป็น smart key ละนะครับ ความพิเศษของ smart key เนี่ย คือ เวลาคุณจะขึ้นรถเนี่ย คุณสามารถกดที่ปุ่มที่มือเปิดประตูได้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็เมื่อมี smart key แน่นอนนะครับ เขาจะเป็น push start นะ ก็เหนือเหนือระดับกว่ารุ่นอื่นละกันนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความครบครบออปชั่นเต็มๆนะครับ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรถเลขไมล์ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ผ่อน ถ้าถ้ายาวสุดยาวสุด เจ็ด ปีน่าจะอยู่สัก เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดคิดว่าไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งกันนะครับอ่าแล้วก็ข้างในเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังทำไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดสนใจขอรูปขอรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับผมต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับรุ่นที่วัยรุ่นนิยมนะครับผม X Series ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าพร้อมหล่อพร้อมออกงานทันทีเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หาสภาพเดิมๆดีๆ ค่อนข้างจะยากแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยกลายเป็นรถซิ่งไปหมดแล้วนะครับคันนี้ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ แค่ในส่วนของจัดทรงลงล้อเท่านั้นเอง ความพิเศษของ X Series แน่นอน ทุกคนรู้กันดีว่าเป็นภายใน two-tone นะครับ ภายในดำแดงนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตดุดันนี่นะครับ รับประกันว่าปิ๊งแน่นอนนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ สี่หมื่นกว่าโลนะครับ สี่หมื่นกว่าโล ผ่อนอ่ะ เริ่มต้นอยู่แค่ประมาณสักเลข แปดละกันนะครับ บวกลบยังไงเนี่ยอยู่ที่เอกสารและหลักฐานทางรายได้ของลูกค้านะครับ ราคาจำหน่าย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดได้เต็มฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการออกรถนะครับ ออกรถถ้าคุณจัดได้เต็มราคารถ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องจ่ายเพิ่มสักบาทนะครับผม มาตัวเปล่าออกรถได้เลย รีโวคันนี้ขายแล้วนะครับขายแล้วนะครับผมคันนี้โอเคถ้าใครติดตามผมมาจากช่อง YouTube คันนี้ก็อยู่ในช่วงของ Full Story Option Plus นะครับผมไปชมกันได้นะครับสำหรับ Vigo Champ ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็นเครื่อง เค ดี นะครับความเป็นเครื่อง เค ดี เครื่อง เค ดี ก็คือเครื่องที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกว่า ดีที่สุดณยุคณช่วงเวลาหนึ่งนะครับพละกำลังเหลือเฟือเลยนะครับคันนี้เป็นภายใน two-tone นะครับหุ้มเบาะหนังมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับไปไปชมได้นะครับในช่วงของ Full Story Option Plus นะครับคันนี้เป็นคลิปแบบเต็มมี story ให้ชมตั้งแต่ต้นจนกระทั่งการรื้อทำความสะอาดนะครับจนจบเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ปรับราคาให้หน่อยนะปรับราคาให้หน่อยเหลือแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนยาวสุดเนี่ยอยู่ประมาณสักเลขเจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วกันนะครับสำหรับ Vigo Champ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับก็คือจะเป็น gen ท้ายๆละก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Revo นะครับข้อดีคือทนอะไรถูก service ง่ายซ่อมง่ายพละกำลังเหลือเฟือเลยนะครับใครกำลังมองหาเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย บอกเลยคันนี้จัดได้เลยจัดเต็มฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการออกรถอีกเช่นกันต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับ กระบะตอนเดียวคันนี้มาแนวซิ่งนิดนึงนะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับราคาจำหน่ายก่อน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเนี่ยถ้ายาวสุดเนี่ยอยู่ประมาณสักเลขเจ็ดนะครับคันนี้มาในสไตล์ซิ่ง พร้อมทำงานนะครับเป็นรุ่นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับอ่าไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอนี่นะครับภายในก็เป็นเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับและคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ แปดหมื่น โลนะครับ แปดหมื่น โลก็ถือว่าน้อยนะถ้าเทียบกับปีรถนะครับผมและบอกก่อนว่าคันต่อมานะครับคันนี้เป็นคันที่ใหม่ที่สุดที่มีตอนนี้นะครับคือเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมอ่า Cab Four หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้บอกเลยว่าเหมาะสำหรับที่จะเอาไปจัดทรงลงล้อแต่งซิ่งเลยนะครับเลขไมล์น่าจะน้อยที่สุดในเต็นท์อีกเช่นกันนะครับเลขไมล์หมื่นโลนะครับน้องๆป้ายแดงเลยนะครับคันนี้เลขไมล์หมื่นกิโล หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรอ่ะราคาจำหน่าย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนถ้ายาวสุดอยู่ประมาณสัก เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้รถรุ่นเกือบจะล่าสุดนะครับออปชั่นพื้นฐานเนี่ยคือเปลี่ยนไฟเปลี่ยนเปลี่ยนไฟท้ายอ่ะเปลี่ยนไฟหน้ามาเป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับเหลือแค่จัดทรงลงล้อคันนี้เช่นกันจัดทรงลงล้อให้ฟรีนะครับผมในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรับประกันว่าหล่อแน่นอนนะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ เก้าพัน กว่าบาทจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นต่อเนื่องกันนะครับคันนี้ลูกค้าจะเห็นได้ในช่วงของผมว่ามันคุ้มดีนะครับในช่อง YouTube นะครับคันนี้ผมเอาไปรีวิวมาแล้วนะครับสำหรับปี สอง พันยี่สิบสอง อ่าก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ คันนี้เป็นแคป หนึ่งจุดเก้า นะครับอ่ะบอกเลยว่าหล่อไม่แพ้กันนะครับ เลขไมล์อยู่แค่ สองหมื่น โล ราคาจำหน่าย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนยาวสุดอยู่ประมาณสัก แปดพัน กว่าบาทนะครับ เลขไมล์ สองหมื่น โล รับประกันว่าใช้กันได้อีกยาวๆเลย คันนี้บอกก่อนว่าล้อ เลือกมาเลยนะครับ เดี๋ยวจัดทรงให้ใหม่นะครับ ล้ออันนี้เอาจัดแค่ถ่ายรูปสวยเฉยๆนะครับ ถึงเวลาจริงเดี๋ยวจัดทรงลงล้อให้ใหม่ ลูกค้าเลือกลายล้อที่ชอบมาได้เลยสำหรับคันนี้นะ บอกก่อนเลยว่าใครที่อยากได้ All New หัวกระสุนเครื่องยนต์ สองพันห้า รุ่นแรกนะครับ ราคาก่อนเลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่เดือนละยาวสุดแล้วกัน ยาวสุดนะครับ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ หกพัน กว่าบาท ล้อขอเป็นชุดนี้เลยนะครับ คันนี้มาในสไตล์แบบซิ่งแบบดูเรียบร้อยนะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณสักแสนสามหมื่นกว่าโลนะครับ ถ้าเทียบกับอายุกับปีรถเนี่ย ก็ก็ถือว่าน้อยนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ถ้าจัดได้เต็มฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ความพิเศษของคันนี้คือมาในรูปแบบของเรียบๆแต่งซิ่งมาเล็กน้อยนะครับ มีแก๊ปหลังคาร์บอนมาให้ด้วยนะครับผม ผ่อนเบาๆแล้วกันสำหรับคนที่อยากได้กระบะสี่ประตูสักคันหนึ่งที่มีทรง หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ อ่า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม ราคาจำหน่าย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานหรือจะเอาไปซิ่งนะครับ เลขไมล์แค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ รับประกันว่าใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะครับ คันนี้ขออนุญาตขายเป็นแบบ เดิมๆนะครับ เพราะว่ารูปทรงแล้วก็ fitment ของเขาเนี่ยมาในแนวที่แบบเหมาะที่จะใช้เดิมๆมากกว่า แต่ว่าถ้าท่านใดต้องการจะจัดทรงแต่งทรงมาในแนวซิ่งแบบไหนเนี่ย ก็ลองมาคุยกันนะครับ ผ่อนเนี่ยถ้ายาวสุดอยู่ประมาณสัก แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ละกันนะครับผม และนี่คือ Update สต็อกของเดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับรถในกลุ่มที่จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มทุกคัน ฟรีดาวน์ทุกคัน ฟรีทุกค่าใช้จ่ายทุกคันนะครับ และหลายๆคันเนี่ยฟรีจัดทรงลงล้อให้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการจบในเงื่อนไขไหนนะครับ สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านไลน์ผ่านเบอร์นะครับผม ในรถของกลุ่มที่มีการจัดไฟแนนซ์เนี่ย เราจะมีทีมงานแอดมินดูแลให้นะครับ รับประกันว่าเราจะเลือกเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยหรือไฟแนนซ์ที่เหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุดนะครับผม ลูกค้าท่านใดต้องการนัดหมายเข้ามาชมนะครับ รถทุกคันจอดอยู่ที่คลองหลวงคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการเข้าชมรถขอความกรุณานัดล่วงหน้านะครับผม เรามีทีมงานแอดมินคอยดูแลและคอยให้ข้อมูลในด้านต่างๆ รวมรวมถึงด้านการจัดไฟแนนซ์ด้านตัวรถนะครับ และรถหลายๆคันเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเก็บงานเนี่ยยังไงเนี่ยอยากให้ลูกค้าโทรนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับผม ฝากลูกค้าติดตาม YouTube ภูมิใจนำเสนอนะครับ และ TikTok ภูมิคา ซี เอช ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ